สวัสดีครับวันนี้กับ Cat Quiet Cat Quiet อีกแล้วนะฮะ ตอนนี้อยู่กับเกม Tomb Raider นะฮะ part ที่ part ที่เท่าไหร่วะ หกหรือเจ็ด เจ็ดหรือแปด <laughs> ลืมแล้วนะฮะ ก็ต่อจาก part ที่แล้วนะ เนี่ย จาก part ที่แล้วนี่ก็นะฮะ อื้อหือ ระเบิดภูเขาเผากระท่อมกันเลยกันเลยทีเดียวนะฮะ อื้อหือแบบระเบิดตุ้มตามนะฮะ อ๋อตอนนี้ก็มาฮะ มาต่อดีกว่า จากเครื่องบินตกเนี่ย รถก็ตายด้วย โอ้โห ลาล่าเสียใจมากนะฮะ ตอนนี้ต้องลุยต่อฮะ เพื่อตามหาแซม แซมโดนจับไป เนี่ยฮะ เฮลิคอปเตอร์ที่โดน ที่ตกลงมาฮะ อืม จุดไฟก่อน อืม นะฮะ ไปต่อ ไปต่อ ดับ ดับ เผื่อมีคนมา อืม เก็บ เก็บ ตึ๊ด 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 เฮ้ย เอา กดผิด อืม รู้สึกแถวนี้แบบ แบบ อันตรายอะไรอย่างงี้ โอ้โห ว่าแล้ว ว่าแล้ว
No, it's too damn dark.
อืม
You sure they're here?
อืม ลบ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  โอ้โห เสียงหมาหอน
If you're hiding, come out! Show yourselves!
อื ม
Better to give up now before the dogs find you!
ไปทางไหนดีวะ
Come out, come out!
ปึ๊บ อืม มามา ไปนู้น เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เออ ฆ่านั้นก่อน อยู่เฉยอยู่เฉย ปุ๊บ อืม
Ain't gonna find anyone up here.
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ใจเย็นใจเย็นใจเย็น เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้องรอบฆ่า อืม หนึ่ง ฝั่งนู้นหนึ่ง เออ นั้นสอง อ๋อ ไป เก็บนู่น ไปนู่นก่อน ขึ้น ปึ๊บ ทำยังไงก็ได้ ให้อยู่ที่สูง ให้ได้อยู่ที่สูง ปึ๊บ อืม ให้ได้อยู่ที่สูงฮะ ปั๊บ อ่า มีทางไป ไปนู่นก่อน ยิงนู่น ปั๊บ ฮะ มามิ อึ๊บ เก็บ น่าจะไปฝั่งนู้น น่าจะใช่ ไป ไปกัน อยู่ที่สูง เป็น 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 hunter ต้องอยู่ที่สูง อันนี้ อุ้ย อุ้ย อย่าพึ่ง อย่าพึ่ง โอ้เยอะ เยอะ
Anything? Ain't gonna find anyone up here. Waste of time. Stay focused.
อืม เยอะเนี่ย ยิงนู่นดีกว่า อึ๊บ อืม เฮ้ย มีคน เดี๋ยว เดี๋ยวนั่นเห็น เออ ไงดีวะ ไงดีวะ อืม อยู่เฉยอยู่เฉย เออ
Waste of time. Stay focused.
อืม อยู่เฉยอยู่เฉย อุ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อุ้ย อืม จะยืนไม่อยู่ <laughs> โอ้โห ยิงค้าง ปุ๊บ นั่น โดน ลง ลง นั่งลง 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 อืม ไป ไป เดี๋ยว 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 ฮึบ ไป ไปเลย ลุย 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 อืม อืม เป็นไง นี่ เงียบ เฮ้ย มีคนนึง มีคนนึง เฮ้ย มีตั้งสองคนเนี่ย อุ๊ย กดผิด อุ๊ย อืม กดผิดนะ โอ้โห มันเลี้ยงหมาด้วยเหรอ เลี้ยงหมา อือหือ อืม อืม อุ้ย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 อื้อหือ มันเลี้ยงหมา อืม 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 ยิง อุ้ย หมาหมาหมาอู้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  อืมอืมอืม เดี๋ยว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 โอ้โห แบบ เอ้ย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 อืมไม่ทันเกือบไม่ทัน มามาอืมอืมนี่ยิงรัวๆไปแล้ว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  โอ๊ยทางนี้ไปไม่ได้โอ้โห อืม มาอืม อืม อืม อุ้ย อึ๊บอืมได้ได้อืมอุ้ย โอ้โห ยิงแม่นใช่ไหมยิงแม่น อ่าเรียบร้อย อ่า โอ้โหเกือบไม่รอด อือหือเก็บเก็บฮะเก็บเก็บให้หมดเก็บให้หมด อ่า เก็บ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 จะได้อัปเกรด ยิงธนูเต็มแล้ว ฮึบ เดี๋ยวรู้อัปเกรดอัปเกรด อัปเกรด ลูกซอง ว่า เพิ่ม reload เออ เดี๋ยวอันนี้อย่าค่อย อืม ก็ลูกซองนี่แหละ ไปเพิ่มกระสุน ไป โอ้หมด หมดพอดี ไป ฮึบ ไม่ถึง ขอเก็บก่อน อึ๊บ อืม
Storm
เป็นบันทึกฮะของ ไอ้พวกรัสเซียแหละ เฮ้ยเก็บเก็บเก็บอืม ไปดู ดูน้ำบนหน่อย เอาไปไม่ได้รถช่างเหอะ เฮ้ย มี มีให้ ตะลุย เอ้ย ไม่ใช่ ทะเลถลาย <laughs> ไปไป ไปดีกว่า ดูซิจะมีอะไร อืม ขอเป็นแบบพลิกของพลิกๆหน่อย อืม เฮ้ย ลึกเหมือนกันนะเนี่ย อ๋อ เย้ เดี๋ยวเดี๋ยว เซฟก่อน ต้อง อันนี้เหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวเป็น ธนูไฟ แล้วก็ เออ นี่ น่า ต้องทำยังไง กระชากเหรอ กระชากอย่างนี้เหรอ ไม่น่าใช่ อืม เก็บเก็บ ต้อง เดี๋ยวเดี๋ยว ระเบิด เหรอ อืม อือหือ ระเบิดซะ โอ้โห อุ๊ย แก๊สมาแล้ว แก๊ส โอ้ ช้าไปอ่ะ นี่นั่นก่อน ระเบิดไป ไป อึ๊บ ต้องรีบ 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 อึ๊บ โอ้ มืดอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยว อ๋อ อ๋อ เดี๋ยว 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 นี่ต้องยิงคบเพลิง น่าจะเหวี่ยง เพื่อ เพื่อหา เพื่อหาไอ้นี่ หาไอ้นั่น อ๋อ อยู่นู่น อ๋อ ไม่ใช่ อยู่นู่น อืม เดี๋ยว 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 ตรงนี้น่าจะปีนได้ เสียง อึ๊บ นั่น กระโดด อึ๊บ อือหือ อ๋อ เดี๋ยว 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 <laughs> นี่มาผิดใช่ไหมเนี่ย มาผิดใช่ไหมเนี่ย โอ้โห ลง ปุ๊บ อื้อหือ เอาใหม่ เอาใหม่ ระเบิด อือ เอาใหม่ เอาใหม่ มอง มอง มองไม่ มองไม่เห็นเนี่ย อึ๊บ กระชากนู้นแน่เลย ไป เอาอย่างนี้เลย เออ ง่ายๆ โอ้โห เราคิดไม่ถึงอ่ะ มา อึ๊บ หืม อึ๊บ อ่า ได้แล้ว สมบัติ อึ๊บ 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 อื้อหือ ยกแขนสั่นเลย อืม อึ๊บ ได้แล้ว อ่า ได้ skill point ด้วย ไปดีกว่า เราจะไปยังไง อันนี้อ่ะ อึ๊บ หลบ อึ๊บ นั่น ไปอย่างงี้อ่ะ ไปไม่ได้ เดี๋ยว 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 ตอบ ตอบลง อึ๊บ อื้อหือ ขี้เกียจฮะ ขี้เกียจไปเจอพวกควันในนั่น ยังอัพไม่ได้ ยังอัพไม่ได้ ต้องอัพไอ้นี่ก่อน Survivor บุ๊บ ซึม เพิ่ม อี เอ็กซ์ พี ฮะ กับจากการล่าสัตว์ อืม ไป ไปต่อ อืม ไป ออก ออกจากข้างนอก อืม ตัน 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 ไม่มีอะไร อืม เมื่อไหร่ เมื่อไหร่จะถึง อ๋อ ถึงแล้ว แหม นึกว่า นึกว่าไกลอยู่ ไป ไปตามทางดีกว่า เดี๋ยว ต้องเตรียมลูกซองไว้ เผื่อมีหมาป่าอะไรอย่างนี้ อันนี้น่าจะยังดึงไม่ได้นะ ถ้า ถ้าจำไม่ผิด อ๋อ ดึงได้ <laughs> มันจะมีอันนึงอ่ะ ที่แบบดึงไม่ได้ ต้องใช้เครื่องทุ่นแรง อืม เรียบร้อย เตรียมลูกซองเผื่อมีหมาป่า อืม ขึ้นไป นั่น โอ้โห ไม่มีฮะ ฮึบ เอา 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 ดึง อิช อื้อหือ แรงเยอะจริงๆ ลาล่านี่สาวแกร่ง อุ้ย เสียง เสียงเพลงเร้าใจแบบนี้ อืม
Wolves.
อื ม
Like the ones in the forest.
หมาป่า
Breeding them?
อืมเป็น puzzle อีกแล้ว นี่ ปึ้ง แล้วก็อึ๊บอึ๊บ อึ๊บนี่ ง่ายๆเดี๋ยวพวกนั้นมันมา ลูก ไอ้พวก ไอ้ฮิมิโกะอีกแล้ว มันบูชาอะไรนักหนา โอ้ยโอ้ยมีอะไรเก็บนั่น ไปต่อครับไปต่ออุ้ยอุ้ยอุ้ยลื่นลื่น ปึ๊บ หืม ขึ้นได้ไหม อ๋อขึ้นได้ เดี๋ยวแป๊บนึงยังไงก็ต้องไปแบบนี้อยู่ดี ใช่ไหมอ๋อ เมื่อกี้ก็เกาะไปได้แต่แบบนี้ดีกว่า <laughs> แหมเมื่อกี้ลาล่าก็เกือบตกนะนะ อืม โอ้ โอ้ยค้างคาว โอ้ อืมไปได้ไหมทางนี้ขอไปก่อน เผื่อมีของให้เก็บ ไม่มี ไม่มี ไม่มีเลย ไป นั่นโอ้ยดับดับไฟ <laughs> ปกติมันต้องสลัดก่อนไม่ใช่เหรอก่อนแบบวิธี ตอนดับไฟอ่ะ <laughs> ไม่ไม่หายไปเลย โอ้ อือหือ ใกล้ถึงแล้วเนี่ยไอปราสาท ไม่ใช่ดิต้องอีกอันนึงอ่ะ แบบโคตรใหญ่อ่ะบนภูเขาอ่ะ ไปฮะ
You there, Lara?
Alex,
อเล็กซ์อือหือ
I've been trying to reach you all morning.
We just got to the beach.
อื
Boat's in pretty bad shape.
ม
Without the right tools, we might have trouble getting it up and running.
อเล็กเจอเรือ ฮะ
Could sure use your help down here.
เป็นเรือสินค้า
See what you can do. I'm on my way.
Watch yourself out there.
อื ม ระวังตัวด้วยเลย อืม โอ้ดูดิ คนไกลเยอะๆ ไปฮะ ฟื้ ลง ทางไหนต่อทางนู้น ต้องปีนไปฮะแต่อย่าเพิ่งฮะ เรา หาไม่มีของ อืมจะหาของซะหน่อย ไปไงอ่ะ เกาะกระโดดอย่างเงี้ยกระโดดยึบ โอ้โหโคตรเสียวอ่ะ ต้องไปทางนู้น อ๋อ ตรงนี้คือทางเดิม ไอ้ทางที่เรามามาช่วยไอ้นั่นน่ะ อะไรว่าลุง ลุงตะแก่ มันเป็นทางอ้อมมา เออ เพราะว่าปกติเราอยู่ฝั่งนู้นใช่ไหม ใช่วะ ใช่ป่าวะ ไม่น่าใช่ เนี่ย ไม่น่าใช่นะ ช่างเถอะ ไปดีกว่า รอไอ้นี่ เร็วหน่อยครับ อยาก อยากไปเที่ยวแล้ว <laughs> ดูสภาพไม่น่า คงพังแน่นอนอ่ะ เร็วๆๆไป ไป อึ๊บ ดูท่าคงพังอ่ะ ไป ไปได้ไม่ไกลหรอก เชื่อดิ จุดไฟก่อน อืม เริ่มมืดแล้ว
Lara, are you there?
ซาร่า อยู่ไหม
Alice said that you're on your way down.
อืม
I should be there soon.
ฉัน ฉันจะ ตาม ไป
I need to tell you something.
What's going on?
I don't think we can leave this island.
อืม
Something is keeping us here. I have to go back to the monastery.
มันมีอะไร บางอย่าง
Are you sure?
Yes, Sam. I need you to keep this to yourself for now.
อ๋อนี่คุยกับ แซมฮะ
I'm going to help Reyes fix that boat.
แซม คือได้ตัว ได้ตัวคืนมา โอ้โห ลืมเลย
Lara, I don't know about this.
Just trust me. It's the only way.
เหมือน คือตอนนี้หาทางออกฮะ
All right. You be careful.
หาทางออกจากเกาะนี้ฮะ กลุ่มที่เหลือ ไอ้คนที่เหลือฮะ ลาล่า แล้วก็นู่นนี่นั่น เฮ้ย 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 โอ้โห อืม น่าจะ น่าจะสร้างเรือ อุ๊ย อุ๊ย อุ๊ยอุ๊ย
Damn it, no!
อุ๊ย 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 ยังไงเนี่ย เอากดผิด กดผิด ต้องไปยังไงอ่ะ อ๋อ ไปอันนี้ อึ๊บ ไป อึ๊บ อือหือ เก็บ อืม ไปอันนี้ อ่าน โอ้โห นี่คือวิธีการสร้างเรือเนี่ย ใช้ที่สูง โห แต่ดูสภาพแล้วแบบยัง ยังไม่เสร็จแล้วพังเลยอ่ะ อืม น่าจะระเบิดภูเขาเผา เผากระท่อมอีกแล้ว เปิดภูเขาเผากระท่อม อืม ต้องเตรียม ปืนกล ไป อึ๊บ ว่าแล้ว เธอมาแล้ว อือหือ นึกอืมอุ้ย อืม มามามา อุ้ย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  อืม มา อึ๊บ อืม มา อุ้ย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  อุ้ย มา มาอึ๊บ เอ้ยเอ้ยไม่ อืม ไม่ อึ๊บ อืมไม่อืมลาล่าสายบูฮะ อืม อุ้ยโอ้โห โอ้โหกระเด็น อืม เฮ้ยมาอืมอู้อืม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอืม อุ้ยอืม อืมอืม อืมอืมอืม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวดูท่าแม่งจะพังแล้ว อืมนี่นี่ อืม อืมลูกซองลูกซองอุ้ยตายเลยอือหลบไม่พ้นน่ะโอ้โห เอาเอานี่นะกัน อืม น่าจะง่ายกว่าเยอะเลย อืมอืม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อืม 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 อืมกระชากอืม อึ๊บ อืมอืม มามาอีกเหรอมาอีกเหรอ อืม อืม ยิงให้หมดยิงให้หมด อุ้ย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  อือหือ โห ไม่ชิดกันอือหือหลบ อุ้ยโอ้โห อือหือยิงยิงสลิง ยิงสลิงทิ้งหมดเลย โอ้โห อุ้ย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  อือหือ
Kill my brothers, now you die!
มาขึ้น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  ขึ้น
Come on, you piece of shit!
ต้อง ได้ เอ้ยเอ้ยเอ้ยอือหือ รอดลาล่ารอดอีกแล้ว
Stop! The whole thing is gonna fall!
อือหือ
Coward! Kill the girl, and I'll stop shooting!
กระโดด นิด อือหือ ตกตกอุ้ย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 อ่าอ่าอ่าฮึบอือหือเรือจะพังแล้ว อือหือ
Hold still!
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ฮึบ อือหือ เฮ้ยโอ้โหยิงสลิงอีกแล้ว อือหือล่วงแล้วล่วงแล้ว อือหือ อุ้ยอุ้ยอือหือ อุ้ย ขึ้น ต้องรอดต้องรอดเฮ้ยเฮ้ย อือหือ ตกนั่นโอ้โหต้องมาแล้วต้องตกอื้อหือ ไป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  อือหือ เฮ้ยอือหือ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอึ๊บอือหือ โคตรโหดอ่ะ อึ๊บ อืม อึ๊บ อือหือ ล่วงอือหือ ลุนลุนลุน มา อึ๊บอือหือ อืม โอ้โห รอดไหม โอ้โหกระแสน้ำเชี่ยวมาก อืม รอดไหม อืม ยังได้อยู่เหรอ ยังได้อยู่ เนาะขึ้นเออ
Something tells me the others found an easier way down.
อื ม ไปฮะ ลอดช่องแคบ ไปฮะไปต่อ โอ้ยถึงทะเล ขอบเกาะ มีมีเรือจริงด้วยแต่ใช้
Made it. Now, where are we?
ใช้การไม่ได้ อืม โอ้โห เดี๋ยวไกลไกลเหมือนกัน เดี๋ยวหาที่เซฟก่อนเออหา ต้องไปตรงนู้นจริงๆด้วยอ๋อเดี๋ยวค่อยมาดีกว่า เอาเป็นว่า พักพอแค่นี้ก่อน <laughs> ขี้เกียจขี้เกียจเล่นนะ พอแค่นี้ก่อน เอาเป็นว่าเจอ part หน้าฮะ part เท่าไหร่ไม่รู้ลืมแล้วเอาเป็นว่าเจอกันใหม่ฮะคลิปหน้าแล้วก็อย่าลืมกด subscribe ด้วยฮะเอาเป็นว่าบ๊ายบายเจอกัน ไปแล้ว